สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้ำตาลค่ะก็จะมาเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ
โอเคค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราเติมเสร็จแล้วค่อยไปเขียนคำศัพท์กันนะคะ 16 คำวันนี้อ่ะ
โอเค โอเค
CR เติมอะไร
CROWN crown มงกุฎ
คำว่า crown มงกุฎจะออกเสียงเหมือนกับคำว่าอะไร
cloud ตัวตลก CLOWN cloud ตัวตลกอีกอันหนึงนะคะ cloud ก้อนเมฆ
cloud ก้อนเมฆ
CLOUD cloud ก้อนเม
เพราะฉะนั้น crown ตัวตลกกับ
ฆ
cloud ก้อนเมฆออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้า cloud ก้อนเมฆอะ cloud ก้อนเมฆ
CLOUD
แต่ crown ตัวตลก cloud ตัวตลก
CLOWN
แต่ถ้า crown มงกุฎ
CROWN
โอเค เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะว่าคำศัพท์แปลว่าอะไร ออกเสียงให้ถูกต้องด้วย
ไป SEESAW seesaw ไม้กระดก
เนี่ยมากระดก
ไม้กระดก
ต้องเติมอะไรคะ
ต้องเติม AW ค่ะ
โอเค ต่อไป house
HOUSE house บ้าน
เติมอะไรคะ
OU ค่ะ
ต่อไป
FORK fork ส้อม
ซ่อมโอเคอ่ะ
เติม R
ไล่ไป ตืดแถวที่สอง
SAUCE sauce ซอสมะเขือเทศ
ซอสอะไรก็ได้อ่ะ
ซอสพริกซอสอะไรซอสพริกไทยดำซอส
ใช่ซอสเพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ S อะไร
SAUCE ค่ะ
โอเค ต่อไป คำนี้อ่านออกเสียงว่า
newspaper newspaper
newspaper newspaper เราก็ต้องเติมอะไรคะ E W เราถึงจะอ่านออกเสียงเป็น
EW
newspaper ต่อไป
RING ring
ring แหวน
แหวน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมอะไรคะ
ING
ต่อไปผ้าพันคอ
ค่ะ continue SCARF ค่ะผ้าพันคอ
เราต้องเติมอะไรคะ
AR ค่ะ
ต่อไป
TIGER Tiger เสือนะคะเสือน่ารักเลย
เติมอะไรคะ
ER ค่ะ
ต่อไปค่ะใบไม้
LEAF ค่ะ
โอเค เติมอะไรคะ
ตัว EA ค่ะ
โอเค ต่อไปบอลลูน เติมอะไรคะ
BALLOON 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 เติม O ค่ะ
ต่อไปรถไฟ
TRAIN train รถไฟเติม AI ค่ะ
โอเค แถวสุดท้าย
อุ้ยยังติดอ่ะ
เอาออกเลยก็ได้
โอเค
โอเคจะได้ดูยากอ่ะ
หนูไม่มองหรอก BOAT boat เรือ
โบสออกเสียงเหมือนกับเปล่า
เติม OA ค่ะ
โบสออกเสียงเหมือนกับว่าอะไรบ้าง
goat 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 แพะ
มีอะไรอีก
ก็ coat coat S ไม่ใช่ดิ COAT coat coat
coat goat boat road ปะ
road ถนน
อ๋ออันนั้นมันอีกคำ อันนั้น ROAD
ปีกับปี
มีอะไรอีกไหมมี coat C O A T coat B O A T boat
ไม่มี แล้วไม่มีแล้ว
G O A T goat ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ มีแล้วไม่มีแล้ว
พยายามจำศัพท์ให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วลูกมันจะได้ศัพท์เพิ่มขึ้นอ่ะต่อไป
ไป F
อันนี้
F E E T feet
เท้าสองข้างขึ้นไปเราต้องใช้คำว่า
feet
ใช่ feet ใช่เติม ee
E E ค่ะเติม E E ค่ะเติม E E ต่อไปนะคะ
แต่ถ้าเท้าข้างเดียวเราจะใช้คำว่าอะไร
foot
ใช้คำว่าอะไรคะ
foot
foot ต้องเติมอะไรถ้าเป็น foot
เออเออ
อันนี้
เออเออ
feet ก็ต้องเป็นเติม
E E
เพราะฉะนั้นมันออกเสียง foot กับ feet อ่ะ ต่อไปอันนี้อะไรของ เล่น
T O Y S toy อันนี้เติม O Y
toy เติม s เพราะว่ามีหลายชิ้นใช่ไหมคะเติม oy ถูกแล้วต่อไป
tie necktie
ใช่ เติมอะไรคะ
เติม I
<laughs> ต่อไปได้เวลา
มาเขียนกันเถอะ
ได้เวลาเนี่ยเราเขียนมากี่หน้าแล้วเนี่ย
เขียนมันหลายหน้าเลย
โอ้เขียนหลายหน้าเนี่ยจบเล่มเลยเนี่ย ดูสิ
เป็นเล่มไปเลย
เล่มของโรงเรียนเนี่ยเอามาเขียนต่อกระดาษเรือ อ่ะล่าสุดเนี่ย อ่ะ
หน้าของเรา
เมื่อกี้ตะวันเขียนไปสองคำแล้วเหรอ แม่บอกว่าให้ทบทวนก่อนแล้วค่อยเขียน
คำนี้ยังไม่เสร็จเลย
ใช่ไหมคะ
โอเค
ทบทวนก่อนแล้วค่อยเขียน
เขียนเลยนะคะ
ถ้าเราทบทวนเวลาเอามาเขียนมันก็จะได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเข้าใจไหมคะ โอเค อ่ะเขียนให้เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่มาตรวจนะคะ
โอเค
เมื่อกี้ตะวันทบทวนไปแล้วหนึ่งรอบไม่น่าจะผิดแล้วแหละโอเคไหมคะลูกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านศัพท์กันโอเคไหม
ก่อนที่จากไป
อ่านแบบออกเสียง phonics นะ
คือ อ้าวคราว
อ๋อ
มันกืดมันกืดมันกืด
มันคือเจ้าหญิงบ้าแล้วแบบนั้นอันนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงแล้วเนี่ยบ้าแล้ว
หนึ่งกีดหนึ่งกีด
อ่ะเขียนจะเสร็จไหมเนี่ย เอาอีกแล้วพอเริ่มเขียนศัพท์นี้เริ่มร้องเพลงเริ่มเต้นเริ่มอะไรมาละ6คำนะคะ Fork fork ก็ต้องคู่กับ spoon spoon
บ๊ายบาย
บายบายอะไรอะ
ยังไม่จบคลิป
ยังไม่จบเลย นั่งดูตะวันเขียนกันเดี๋ยวจะไปละ ดูว่าตะวันตั้งใจหรือเปล่า
อยากดู ทำไมมาอยู่นี่เขียนไม่สวยเลย
เดี๋ยวพอแม่ ไม่อยู่นี่ชวาดรูปอะไรก็ไม่รู้ แต่งเติมอะไรเยอะแยะไปหมด พอแม่ไม่อยู่นะ นั่งร้องเพลง เมื่อไหร่จะเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ต้องกำหนดเวลาให้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นนั่งร้องเพลง เอาใหม่ได้ตัว W เนี่ย
ลองลบตรงนี้ เอานี้ไปทำมันที่มันแทน กระดาษดู นี่คือ Pepper.
พยายามดูศัพท์ครั้งเดียวแล้วก็เขียนเลยค่ะ ไม่ดูทีละตัวอักษรนะคะ
อือฮึ
ฝึกเหมือนฝึกลอกกระดานที่โรงเรียนอะ ถ้าเราท่องศัพท์ได้เราจำมาแล้วเรามาเขียนยาวเลยลูก ไม่ดูกลับไปกลับมาแล้วป.1แล้วไม่ลอกแบบทีละตัวแล้วค่ะ ยกเว้นว่าคำไหนที่ไม่ได้จริงๆอะ คำไหนที่ได้แล้วพยายามจำคำศัพท์แล้วก็เขียนต่อเลย จะได้เป็นการฝึกจำคำศัพท์ลูกไม่ใช่ R ทีนึงหันไป I ทีนึงอย่างเงี้ย เพราะคำศัพท์เหล่านี้ตะวันได้แล้วนี่คะ ยกเว้นคำศัพท์ใหม่ๆที่แบบ อันนี้แม่ให้ทบทวน ถ้าเป็นคำศัพท์ใหม่ๆอะแม่จะให้ดูก่อน
รู้สึกว่าตอนนี้ห่างกับภาษาอังกฤษนานมาก
ก็ช่วงนี้เราทบทวนภาษาไทยไง
Tiger แล้วก็ Leaf Balloon จะเป็นแพ็คอย่างนี้เลยแล้วกัน
เนี่ยไม่ห่างหรอกเดี๋ยววันนี้มีคัดภาษาอังกฤษอีกไง การบ้านแม่ให้ตะวันทำ
Thank you, thank you.
<laughs> ช่วงไหนอังกฤษก็จะอังกฤษติดติดกันเนาะ ช่วงไหนไทยก็จะไทยติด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  คือมันไม่จบไง
ช่วงนี้ไทย
ที่แม่ให้แบบเป็นแต่ละวิชาติดติดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังเรียนไม่จบเรื่องไง ทีนี้พอเราเอาวิชาอื่นมาคั่นมันก็จะงงไง เข้าใจไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนภาษาไทยเราก็จบบทไปก่อน
ใช่
เราถึงจะมาต่อวิชาอื่น ไม่งั้นมันจะงงไง มันจะได้ต่อเนื่องแล้วเราก็จะได้ จำไม่งงด้วย ช่วงไหนอังกฤษก็จะอังกฤษยาวๆ เขียนอ่านฟังพูดไปยาวไป
นี่หนูจะมาเป็นแพ็คเลยค่ะ Tiger Leaf ก็บอลลูน
โอ้โห จำทีละ3คำเลยใช่ไหมทีนี้
จำได้นะคะ
ทีนี้พอบอกให้จำทีละ3คำเลย ต่อไปจำ16คำทีเดียวเลยนะ ดีไหม <laughs> ได้ไหมจำ16คำทีเดียวเลย
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้
โอเค เดี๋ยวไม่ไปเปลี่ยนชุดกันนะงั้น เขียนให้จบ โอเค
สวัสดีค่ะ
<laughs>